คุณยิปซีเคยเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ถึงขั้นทำร้ายตัวเองและแฟนค่ะ
ก็รู้สึกแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วก็ขับรถไปชนคันข้างหน้า มันเหมือนมีคนมาแบบกดปุ่มอะไรไม่รู้ แล้วตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่แค่อยากจะแบบเหยียบคันเร่งอะแล้วชนคันข้างหน้าซะ
PMDD เนี่ยจัดเป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่งในกลุ่มซึมเศร้าค่ะ ผู้หญิงที่เป็นเนี่ยจะมีอารมณ์รุนแรงก่อนเป็นประจำเดือน ไม่ใช่แค่หงุดหงิดอยากของหวานเหมือน PMS นะคะ แต่จะอารมณ์ร้ายบางคนก็เศร้าร้องไห้ ถึงขั้นทำร้ายตัวเองและคนใกล้ตัว เพราะปกติก่อนเป็นประจำเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน มีผลต่อสารเซโรโทนินในสมองที่ควบคุมเกี่ยวกับอารมณ์ แต่ในคนที่เป็น PMDD เนี่ยจะไวต่อการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนมากกว่าคนทั่วไปค่ะ สาวๆ คนไหนที่มีอาการเหมือนคุณยิปซีบ้างคะ คอมเมนต์มาหน่อย ถ้าเป็นแบบนี้ทุกเดือนเนี่ย อันแนะนำว่าให้ไปปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับสาวๆ และคุณแฟนทั้งหลายได้รู้ด้วยค่ะ